วันนี้มาสวัสดี ต้อนรับปีใหม่นะ <laughs> นิกกี้จะมาสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ จะมา ให้ความรู้นิดนึง อ่า สวัสดีปีใหม่ไม่ต้องเอาเยอะ เอาหน่อยๆ แล้วก็จะได้กระชุ่มกระชวยกัน นะ ถ้าอยากขายดี ให้สินค้าออก <laughs> เราก็ต้อง รู้ไหม ทุกอย่างคือพลังงานคุณรู้ไหม สินค้าของเราทุกตัวคือพลังงาน มันมีพลังงานไม่ใช่คือพลังงาน มันมีพลังงาน อย่างเช่นว่า ถ้าลูกค้าซื้อของปุ๊บ หยิบไปปั๊บ เรารีบเติม เรามีความสุขที่เติมของ เรามีความสุขที่ขยันเติมสินค้า อืม แล้วสินค้าเราจะออกดีมาก พอในตู้แช่ก็เหมือนกัน พอเรามีคนซื้อไปปุ๊บใช่ไหม เออเราก็รีบเติม แล้วเราสนุก เราสนุกตอนเติมอ่ะ ถ้าเรามีความสุขตอนเติมสินค้า ไม่ว่าจะตรงไหนก็ช่าง ถ้าเรามีความสุขในตอนเติมสินค้านะ นั่นแหละเรา แล้วสิน แล้วมันจะ จะขายได้ มันจะขายดี เพราะว่าอารมณ์ของเราอ่ะ จริงๆ อารมณ์ความสุขของเรามันดึงดูดเงินให้เรานะ เราจะต้องมีความสุขในเติมสินค้า เวลาลูกค้าซื้อนิดซื้อหน่อย เรามีความสุขที่จะเติมและจัดเรียง แล้วถ้าสินค้าอยากให้ออกใช่ไหม ถ้าเราคิดว่าสินค้านั้นมันไม่ออก เราไปเช็ดฝุ่นให้เขาหน่อย พอเช็ดแค่นั้นแหละไม่นานก็จะออก เพราะมันมีพลังงานนะ แล้วถ้าสินค้าตรงไหนมันไม่ออกเลย นานเป็นเดือนสองเดือน ย้ายที่ให้เขาเลยนะ จัดที่ใหม่ให้เขาเลย แล้วก็นี่แหละมันจะมีเคล็ดลับแบบนี้แหละ ขยันจัด ปัดฝุ่น แล้วก็มีความสุขตอนเติมสินค้า อันนี้มันจะขายดี คุณลองทำดูนะ แล้วคุณมีความสุขกับงานของคุณ คุณมองดูวันๆ คุณมองดูตรงนี้จะจัดใหม่ ตรงนี้จะจัดตรงนี้นะ จะเอานี้ไว้ พอคุณมีความคิดอยู่ในสมาธิในในงานของคุณอ่ะ มีความสุขในงานของคุณอ่ะ เงินก็จะมาลูกค้าก็จะเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว คุณลองสังเกตดูนะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมความซื่อสัตย์กับลูกค้านะ มันจะทำให้ลูกค้าประทับใจและเชื่อใจเราแล้วเราจะได้ลูกค้า ประจำถาวรเลย เพราะเขา เชื่อถือเราไปแล้ว นะ อืม อันนี้เคล็ดลับ สวัสดีปีใหม่นะ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุข นิกกี้ก็มาบอกนิดๆหน่อยๆไปก่อนนะ เดี๋ยวบอกเยอะเดี๋ยวก็ลืมกันนะ เอาแบบอย่างละหน่อยไป นิกกี้ชอบมาไม่ต้องเยอะ เอามาสั้นๆนั่นแหละ แต่นิกกี้มีความสุขนะ อย่าลืมตกแต่งร้านของตัวเองด้วยนะ อย่าลืมสร้างอารมณ์ดีให้ตัวเองด้วยนะ ลูกค้าจะรักเราและเราจะกลายเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วทุกคนก็จะเอาเงินมาให้เรา เพราะเขารักเรา แล้วเพราะเราเป็นคนมีเสน่ห์ เงินมันชอบคนมีเสน่ห์ เงินมันชอบคนอารมณ์ดีนะ จำไว้นะ
ชูแก้วเบียร์แล้วลุกขึ้นมาเต้นกับเราเลยครับ
<laughs>